เราผันตัวมาเป็นพ่อค้า Supermarket Simulator ยังเป็น Early Access อยู่เลยก็คือแบบว่าเกมที่แบบยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา เราไปที่ตลาดขายได้ดี เปิดร้านวันแรกเราขายซีเรียลแล้วกันขนมปังไป 47 นะมาละ ไหนดูสิ ขนมปัง อ้าว ตามหลักแล้วเราต้องอยู่ในระยะสายตาพอดีนะฮะเวลาเราเดินเข้ามาร้านขายของใช่ไหมสมมติเรามองไปปุ๊บ นี่ถ้ามันอยู่ข้างล่างเราจะไม่ค่อยมองปะตั้งราคาอันนี้ชิ้นละ 0.99 ราคาตลาดอยู่ที่ 4 3.79 low price ถูกสุดๆอันนี้ราคาตลาดที่ 5.98 เราไป 5.79 เหมือนกันเราชอบ 79 เปิดร้านละรอลูกค้าคนแรกโอ้ยินดีต้อนรับมาละ เราหยิบไปปุ๊บปิด 3.79 9.58 รับเงินมา เฮ้ยนี่ซื้อขนมปังกับซีเรียลเอาแบงค์50มาเลยเหรอโอ้โหแบงค์ใหญ่เกินทอน 40.42 40.54 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สเปซครับ 3.79 โอ้ชีวิต ครับผม ครับปึ๊บปึ๊บ ครับครับครับโอ้ โหและเราเร็วและเราเร็ว ครับผมเราไม่น่าทำเศษเยอะเลยเนาะเวลาทอนยุ่งยากจัง <laughs> เราซื้อพาสต้าแล้วกัน เอาสักครู่นะครับโอ้คุณลูกค้าคุณลูกค้า ครับผมคุณลูกค้าครับครับครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เช็คเอาท์ แป๊บนึงนะอันนั้นยังไม่ได้ตั้งราคา ตั้งราคาตั้งราคา เราต้องปิดร้านเพื่อตั้งราคาไอ้ยังไม่ได้ตั้งราคานะอันนั้นยังไม่ได้ตั้งปิดร้านโว้ยปิดร้าน หยิบพาสต้าจะไปหมดแล้วบ้าเอ้ย โอ้โห เอาซะคุ้มเลยพวกนี้วิ่งกันมาเต็มเลยหยิบไปแต่พาสต้าโปรโมชั่นเปิดร้านนะป้าพิเศษสำหรับ3ท่านแรกที่ซื้อพาสต้ารับไปเลยราคาต้นทุน ทำไมร้านมืดไง ทำไมร้านมืดจังพอดีเปิดร้านวันแรกไฟยังไม่ตั้งเลยครับ <laughs> ไฟก็มีนี่ เริ่มแล้วเริ่มมีความแบบเบิ่มๆอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้รับเท่าไหร่ 9.77 ได้เลย ขอให้โชคดีครับโอ้ ทอน นี่คุณมาแตกแบงค์ซื้อป๊อปซื้อซีเรียลหนึ่งอันแรกผมทอน44เหรียญอย่างนั้นเหรอครับ ผมจะทอน เอ้ยชอบใช่ไหม44เหรียญนะ นะ44เหรียญใช่ไหม เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมกำลัง ต้องขอโทษนะครับที่ช้ามากแต่ตอนนี้เราติดปัญหานิดหน่อยนะครับเราติดปัญหานิดหน่อยตอนนี้44เหรียญนะ สักครู่นะ เดี๋ยวผมให้สัก4เหรียญแล้วกันคนเริ่มเยอะแล้วอ่ะ44เหรียญ21เซนต์นะครับคุณลูกค้า ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ครับหนึ่ง เฮ้ยขอบคุณครับ ครับ แหมจ่ายบัตรกันเก่งเลยนะครับเนี่ยไม่จ่ายแบงค์หน่อยนะครับ ไม่กล้าแตกแบงค์ได้สิร้านเนี้ย รีวิวไว้ด้วยแล้วว่าอย่ามาแตกแบงค์ร้านนี้ได้ทอนเป็นเหรียญเศษสตางค์ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเมื่อกี้ลูกค้าเยอะ เดี๋ยวถ้ามาคนเดียวโล่งๆนะ ผมจะทำภูเขาให้แบบทะลุเพดานขึ้นไป โอ้ต้องการน้ำมันเพิ่ม เขาต้องการน้ำมันทอน 6.51 สักครู่นะ กฎการเข้าร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตหลัง1 ทุ่ม ถ้าคุณคิดจะแตกแบงก์กับแคชเชียร์หลัง1 ทุ่ม คุณต้องระวังไว้ให้ดีถ้าฟ้ามืดแล้วและข้างหลังคนเริ่มน้อย พ่อค้าจะเลิกทอนคุณเป็นเหรียญ1 เซนต์ ซึ่งนั่นจะทำให้คุณได้รับเหรียญกลับบ้านแบบเป็นภูเขายังไงล่ะ นะครับกฎข้อที่2ถ้าคุณเห็นหอคอยเหรียญข้างหน้าให้คุณรีบควักบัตรเครดิตของคุณออกมา และจ่ายเป็นบัตรเครดิตในครั้งต่อไป มิเช่นนั้นคุณจะได้รับเศษเหรียญกลับไปอีก1ครั้ง6เหรียญ51เซนต์ครับคุณลูกค้า ขอบคุณมากครับ โอ้พอดีเลยขอบคุณครับ โอ้2 เซนต์ขอบคุณครับ โอ้พอดีขอบคุณครับ โอ้โห ดูดีทุกคนก็จ่ายพอดีหมดเลย เห็นข้างๆพอดีทุกคน